เอาละครับเรือ เที่ยวที่เจ็ดครับ เข้าเทียบทุ่นแล้ว แดงครับ เพชรด่านคำ น้ำเงิน พรหลวงตาจูม
ทั้งคู่ต่างขวาชัยมาใช่ไหมป้าเมย
ครับ ก็เรียก
ถือว่าบิ๊กแมตช์อีกคู่ครับสำหรับเรือคู่นี้
ก็เรียกได้ว่าเฉือนแต้มมาแล้วทั้งสองลำ ไม่ว่าจะเป็นเพชรด่านคำพรหลวงตาจูม
แม่
เที่ยวนี้ปะชดะท้าชนดะกันอีกแล้ว
สุดยอดครับนิ่งแล้วครับพี่น้อง เสื้อแดงล่องน้ำแดงในนามว่าเพชรด่านคำสิงห์ลายจากบ้านท่าด่านส่วนเสื้อเหลืองล่องน้ำน้ำเงินเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าในนามว่าพรหลวงตาจูม เอาแล้วครับอดใจรอสักครู่ครับ ระยะทางแปดร้อยเมตรเป็นตัวตัดสินครับ
ก็ต้องบอกว่าปราบเซียนอีกหนึ่งสนาม
ดูสิว่าใครจะก้าวขาขวาก้าวแรกขึ้นไปเล่นในรอบต่อไปครับ
นิ่งแล้ว เอาละ จวนจะออกแล้ว จูนแล้ว แต่ยังไม่ชัดครับ เอาละครับจดจดจ้องจ้อง
ไม่แน่ซะแล้ว
ออก มาแล้
เอาละครับเร็วถ้าใจไวถ้าตามไม่ชักไม่ช้าไม่เสียเวลาเวลาดูสิว่าเที่ยวนี้พายดีมีความหมายพายดีมีความหมายล่องน้ำสีแดงเสื้อแดงแดงสิงไล่จากบ้านท่าด่านในว่าเพชรด่านคำไปหมดไล่ไล่ขยี้ตีคอขึ้นมาทีมงานพรหลวงตาจูมว่ายังไงพรหลวงตาจูมว่ายังไงในเมื่อตอนนี้เพชรด่านคำพายแรงแสงมาแล้วเว้ยพายแรงแสงมาแล้วเว้ยตกที่นั่งลำบากหลวงตาจูมว่ายังไงเพชรด่านคำพายแรงแสงนี่แล้ว
ว
แสงแล้วเอ้ยในของเพชรด่านคำดูตามสายตาตอนนี้เพชรด่านคำจับอยู่พอสมควรถือว่าไปแล้วแต่แพ้นี้มาดูกันที่ว่าทีมงานของพรหลวงตาจูหลวงตาจูถือว่าเป็นเรื่องเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าถิ่นดูเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะไล่หมดไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ได้ทีมงานของเพชรด่านคำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้ครับไปบอกว่าไม่ใช่หมูในอวยไม่แน่ไม่นอนหลวงตาจุมว่าอ่อยให้ก่อนไว้อ่อยให้ก่อนไว้เที่ยวนี้ไม่แน่แล้วเว้ยเที่ยวนี้ไม่แน่แล้วเว้ยในเมื่อตอนนี้ในเมื่อตอนนี้หนีแล้วเว้ยสิงร้ายจากท่าด่านงวกหน้างวกหลังคอยหนีป้าเจ้าเลยเด้อคอยไปก่อนเลยเด้อคอยบนท่าเจ้าแล้วคอยบนท่าเจ้าแล้วคอยสิหนีแล้วคอยสิหนีแล้วหลวงตาจุมว่าจะไหนจะทันบ่ทันทันบ่ทันทีมงานเพชรด่านคำพายแรงแซงนำหน้ามาแล้ว
เอาละครับถ้านำมาแบบนี้ก็น่าจะมองตาก็น่าจะรู้ใจครับในเมื่อเพชรด่านคำวันนี้มาดีครับเครื่องดีกว่าเหนียวกว่าดึงสโตกโยกไปพายสบายอกสบายใจครับเรียกประเภทที่ว่านายหัวก็เริ่มจะเล่นลายครับในท้ายเล่นเฟสถ้าแบบนี้พรหลวงตาจูมตกในที่นั่งลำบากแล้ว
ที่นั่งลำบากนะครับดูตามสายตาแล้วทีมงานหลวงตาจูจะเอายังไงจะรับไปจะไปเลยได้หรือไม่ ทีมในนามของเพชรด่านคำก็ลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาไหลไปสบายหายไหลเจ็บไหลลำน้ำโขงไหลจวดจวดไหลไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เอาละครับถ้าไหลมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผหรือว่าไม่มีอะไรจะอาจหารหรือว่าต่อกรในนามเพชรด่านคำวันนี้เครื่องมันดีครับเครื่องมันดีดีกรีไม่ธรรมดาบอกว่าดึงสโตกหนี เหนียวนึบเหนียวนึบเหนียวนึบแล้วก็เพชรด่านคำก็หิ้วพรหลวงตาจูมค่อยๆค่อยๆไหลเข้าเส้น
เช นชัย
ชัย
ครับคณะกรรมการตัดสินครับตัดสินได้เลยในร่องน้ำสี
ลองน้ำ
สี สีแดงครับเพชรด่านคำครับเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดครับเพชรด่านคำครับ